เนื้อหาดังต่อไปนี้เป็นเนื้อหาจริงจากผู้ฝัน ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านทางเราขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราว โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังและตัดสินใจ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้ปังมีฝันเกี่ยวกับตัวเลขที่ว่าต้องตีเอง แล้วก็ตัวเลขที่ไม่ต้องตี ก็เผื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยชอบตีตัวเลข เพราะว่าฝันแนวเนี้ยเขาว่ามันปังเคยเห็นมันออกบ่อยนะ ตอนที่ว่าออกห้าเก้าเก้าสามอะไรเงี้ย วันนี้ปังก็เลยว่าเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ฝันแรกเนี่ยผู้หญิงฝัน ฝันวันนี้นะ ฝันว่าผีผู้หญิงตามมาหลอกนะ เลยเอาสร้อยคอ มีพระห้อยอยู่สององค์ อยู่ที่สร้อยเนี่ย ถ้าตีสร้อยเป็นสี่ พระ พระห้อยคอนี่จะเป็นเก้า สององค์ก็จะเป็นเก้าสอง ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้เหมือนกันนะ ฝันว่ามีงูใหญ่สองตัวเข้าบ้าน ตัวแรกจำได้ว่าเป็นงูทางมะพร้าว ตัวที่เคยเข้าบ้านจริงๆครั้งหนึ่ง ตัวใหญ่เท่าขาเด็ก ฝันว่าแฟนจับงูตัวเนี้ยขว้างหนี แต่งูมาที่เราพันที่คอ อีกตัวเป็นงูตัวใหญ่กว่างูเหลือม แต่ว่ามีสีดำแฟนพยายามไล่ออกไปนอกประตู แต่ทั้งสองตัวไม่กัด ถ้าให้ปังตีปังก็ตีเป็นเก้าสองเองเลย เพราะว่างู งูตัวใหญ่ก็เก้า สองตัว ต่อมา ฝันเห็นมดแดงคันไฟตัวใหญ่ขึ้นเต็มบ้าน ฝาบ้านบริเวณหน้าหลัง หน้าหลังเก่าที่ต่างจังหวัดบ้านเลขที่สามสี่หมู่หก เอ่อ ลูกชายร้องไห้แม่ช่วยปัดออกในฝันนะลูกไม่ได้ใส่เสื้อผ้า เราเลี่ยงไปขึ้นบันไดหลังบ้าน เห็นเครื่องสานตะกร้ากองอยู่บนบ้าน เขาบอกว่ามีคนมาสานตะกร้าเป็นผู้ชาย อีกฝัน หาซื้อลอตเตอรี่เห็นเลขแปดห้าศูนย์ ให้แม่ค้าดึงให้หยิบออกมาเนี่ยกลายเป็นหวยลาว สามหนึ่งแปดห้าศูนย์ ถ้าจำไม่ผิดราคาสิบบาท จ่ายเข้าไปสิบบาท จริงๆในฝันเนี่ยเล็งไว้ แปดแปดหนึ่ง แปดห้าศูนย์ แต่กลายเป็นว่าเราซื้อเลขลาว พอเดินกลับมาแม่ค้าขายลอตเตอรี่เก็บร้านแล้ว ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่สิบห้า ฝันว่าไปบวงสรวงที่วัดแล้วได้บูชาพระมาสององค์ เล็กสององค์ เดินออกมาจะขึ้นรถมีงูนอนอยู่ คู่คู่ หกคู่ ไม่ไปไหน ไม่ทำอะไร ใครรีบวิ่งขึ้นรถงูตัวสีฟ้าก็นอนขดเป็นคู่ เป็นคู่งูก็จะเป็นหกหกเก้าเก้า ฝันลุงที่รู้จักกันอายุห้าเก้าเล่าว่าฝันเห็นช้างพังสองตัวเดินมา ตัวหนึ่งเหมือนไม่สบายขึ้นไปยืนบนหลังอีกตัวหนึ่ง เดินมาเจอลุงยืนอยู่หน้าบ้านเลขที่สามสิบสี่ แล้วช้างที่อยู่ข้างบน ก็ลงมาจากหลังช้างตัวที่พามา ยืนเคียงคู่กัน ช้างเขาว่าอะไรอะ เจ็ดไหม ต่อกันแบบเหมือนเลขพี่น้องนะ หกเจ็ดไหม อันนี้ผู้หญิงฝัน ฝันเช้ามืดว่าเห็นท่านทั้งสองแบบนี้ แต่ท่านน่ะอยู่ในถ้ำ ที่เห็นนะ สองเจ็ด ศูนย์ห้า สองห้าหนึ่งเก้า แล้วก็สี่สี่ ต่อมาผู้หญิงฝันว่าเห็นเลดหลวงพ่อรวยสองเส้น กับพระหลวงพ่อรวยอีกหนึ่งองค์ เลดหลวงพ่อรวยก็จะเป็นเก้าสองไหมอะ ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันเห็นไก่ชนสองตัว ไก่ก็เก้าเนาะ สองตัวก็เก้าสอง หรืออาจจะเป็นเก้าเก้า ต่อมาผู้ชายฝัน ฝันเห็นพญายมสี่องค์ จับคนไปรับโทษ ผู้หญิงฝันวันที่สิบห้า ฝันว่าตัวเองไปยืนอยู่ที่ประตูวัด มองไปเห็นช้างหนึ่งตัว วัวสีขาวลายดำสองตัว แล้วก็มีหมูหนึ่งตัว มีคนนั่งอยู่บนหลังหมูทั้งหมดเลย อยู่ข้างโบสถ์ ช้างเจ็ด ตีไม่เป็นเหมือนกัน อันนี้ผู้หญิงฝันวันที่สิบห้า ฝันว่าแม่เอาสร้อยทองมาให้สองเส้น เขาบอกว่าสร้อยสี่ สี่สี่ สี่สอง สี่สองไหม ผู้หญิงฝันว่าแมวคลอดลูกสามตัว แมวห้าหมาหก ก็เป็นห้าสามเนาะ ต่อมาผู้ชายฝันวันที่สิบ ฝันเห็นหลวงพ่อคูณให้พระสององค์ หลวงพ่อคูณน่าจะเป็นแปด พระสององค์ก็เก้าสอง แปดเก้าสอง
เมื่อกี้ต้องแปลแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องแปลนะคะ อันนี้ผู้หญิงฝันนะ คนฝันแม่น ตั้งแต่งวด เอ่อ เก้าเก้าเจ็ดนะ คนเนี้ย แต่งวดที่แล้วเขาบอก สี่สี่ห้าห้า นะ งวดนี้เขาบอกแค่ตัวเลขนะคะ หนึ่งแปดหก กับ ห้าหนึ่ง หนึ่งแปดหก ห้าหนึ่ง นะ คนฝันแม่น อันนี้ผู้ชายฝันวัน วันนี้นะ ฝันเห็นเลขสีแดงตัวใหญ่มาก แปดสองหก แปดเก้า แต่ว่ามันออกหวยลาวแล้ว สองสองหกแปด
นี่ผู้หญิงฝันวันนี้เหมือนกันนะคะ งวดที่แล้วเนี่ย เขาฝันว่าเขาเอาเลขให้พี่ชายดู หลายตัวแต่พี่ชายเขาบอกว่า ก็ชอบเหมือนกันน่ะ เลขเก้าสามในฝันนะคะ แล้วก็วันนี้เขาฝันว่า เถียงกับพี่ชายเรื่องเลขหกศูนย์สี่อ่ะ พี่บอกว่ามันออกไปแล้วมันจะออก มันไม่ออกหรอก นี่นะ แล้วก็ต่อมาผู้ชายฝัน ฝันว่าขับรถแต่รถคันนี้ขายไปหลายปีแล้วนะคะ ทะเบียนหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ อันนี้ผู้หญิงฝัน ฝันกุมารมาเข้าฝัน บอกเลข เจ็ดหนึ่งสี่แปดศูนย์ อันนี้ผู้หญิงฝันวันนี้เหมือนกัน ฝันว่าจะซื้อหวย เห็นเลขในแผงคนขายเนี่ยวิ่งมา เป็นตัวเลขสีแดงในแผงลอตเตอรี่นะ ห้าเก้าแปด อันนี้ผู้หญิงฝันวันนี้เหมือนกัน ฝันว่าไปงานเผาศพคนที่ยังมีชีวิตอยู่ อายุคนฝันนะคะ ไม่ใช่อายุ อายุคนตาย สี่หก แต่จริงๆเขายังไม่ตายนะ อันนี้ผู้ชายฝัน ฝันว่าตัวเองตาย ในฝันเนี่ยร้องไห้หนักมาก นั่งอยู่ข้างโลงศพตัวเองนะคะ เขาบอกว่าเขาอายุ สามสิบเอ็ด ย่าง สามสิบสอง นี่ผู้ชายฝันว่าขับรถลุยน้ำเครื่องพัง หนึ่งหกแปด ผู้หญิงฝันกลางวันว่ากุมารที่เลี้ยงไว้มาบอกเลข หนึ่งสี่หก ฝันวันนี้นะคะ เขาบอกว่าถ้าถูกทำบุญให้น้องกุมารด้วยนะ อันนี้ผู้หญิงฝันฝันว่าแบกโลงศพแม่สามี แม่สามีอายุ ห้าสิบสาม แล้วก็ต่อมาผู้หญิงฝันว่า รถมอเตอร์ไซค์หายทะเบียน หนึ่งเก้าสี่เจ็ด อันนี้น้องสาวเขาฝันว่าเขาเนี่ยคลอดลูกออกมาเป็นเด็กผู้ชายน้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า โล ก็อันนี้ผู้หญิงฝันฝันว่าไปดูแผงลอตเตอรี่เห็นเลข แปดเก้าเก้าแปด เลยพูดว่าไหนว่าเลขดังทำไมยังมีเหลืออยู่ เขาบอกว่าในฝันเนี่ยเขาซื้อมาได้สองใบ แล้วพอวันที่สิบสามเขาก็ฝันเห็นเลขลอยบนท้องฟ้าสีแดง แดงๆม่วงๆนะสวยมาก เห็นไม่ชัด แต่ในใจเขาบอกว่า หนึ่งสามแปด ที่เขาเห็นนะนะ ก็คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะ มันมีฝันตัวเลขที่ว่าต้องตี เพราะว่ามีเพื่อนๆขอมาด้วย แล้วก็ปังก็เห็นฝันแบบเนี้ย แนวที่ว่าต้องตีตัวเลขเนี้ยถูกบ่อย ปังก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนะ ก็พรุ่งนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะรวยๆไปด้วยกันนะ อันนี้ปังรีบทำมันก็เลยไม่ได้ดอกจันให้นะคะ อืม มันจะชอบฝันที่ว่าเกี่ยวกับเด็กบอก กุมารบอก มันออกหวยลาวแล้ว คนนี้ฝันแม่นนะ คนนี้ฝันแม่น อันนี้กุมารบอกเจ็ดหนึ่งสี่ นี่ก็กุมารนะคะ หนึ่งสี่หก มันชนกันที่หนึ่งสี่นะ อ่ะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ